สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ มีชายแก่ท่านหนึ่งใส่เสื้อแดงเลือดหมู เขากำลังพูดกับหลานของตัวเอง หลานคนนี้เขาชื่อพริก คนนั้นเอง พร้อมกับยื่นพริกให้กับเขา ยื่นไปกับพริก พริกเม็ดหนึ่ง พร้อมบอกให้หลานตัวเองนั้นมาเป็นนักฆ่าพริกซะ โดยที่หลานก็งงอะไรครับ คุณปู่ ไม่เข้าใจ ปู่เลยบอกว่าให้กินพริกเข้าไป แต่หลานบอกผมไม่กินเผ็ดนะ ปู่เลยโกรธบอกกินกินไปเถอะนะ แล้วหลานคนนี้ก็กินพริกเข้าไป แล้วพริกอันนี้ก็แสบร้อนอย่างรุนแรงจนเขาน็อกหมดสติเหมือนวิญญาณจะออกจากร่างไป ผู้เป็นปู่จึงได้จับวิญญาณไว้พร้อมกับให้พริกอีกอันหนึ่งกินเข้าไป พริกนี้สีฟ้า นายพริกนั้นรอดตายจากความเผ็ดร้อนนี้ไปได้ พร้อมกับมองหน้าของปู่ตัวเองอย่างโกรธแค้นทำอะไรของปู่เนี่ย เขาตัดสินใจเดินออกจากบ้านอย่างรวดเร็ว โดยพูดว่าไม่อยู่แล้วอยู่กับปู่แบบนี้ตายแง่ๆไปดีกว่า แต่ทันใดนั้นเองปู่ก็ได้ตะโกนออกมา มาเป็นผู้สืบทอดของฉันซะ และฉันจะยกที่ให้ นักฆ่าพริกเจ้าจงสืบทอดซะ โดยที่นายพริกนั้นหันกลับมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับโอเคครับ ต้องได้ที่